จังหวัดศรีสะเกษฉลองความน่ารักความตุ้ยนุ้ยน้องหอมแดงลูกฮิปโปอายุครบ 1 ปี น้ำหนักกว่า 300 กิโลกรัม วันนี้ครับ 13 ตุลาคม นางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรม อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้รับเกียรติเป็นประธานอุปถัมภ์นำหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน ภาคประชาสังคม คณะครูนักเรียนนักศึกษา ร่วมกันจัดกิจกรรมตกแต่งผลไม้เป็นเค้กของขวัญเฉลิมฉลองความน่ารักความตุ้ยนุ้ยของน้องหอมแดงนะครับ ลูกฮิปโปโปเตมัสชื่อดังของจังหวัดศรีสะเกษซึ่งตอนนี้อายุครบ 1 ปีหรือว่า 12 ขวบแล้วนะครับ น้ำหนักมากกว่า 300 กิโลกรัมนะครับ น้องหอมแดงเป็นลูกฮิปโปโปเตมัสที่เกิดจากแม่เกษลินและพ่อสมศรีตกลูกเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ภายในสวนสัตว์ศรีสะเกษหรือว่าโครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษโดยครั้งนี้ครับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาอาสารับเป็นเจ้าภาพจัดงานเฉลิมฉลอง Happy Birthday น้องหอมแดงอายุครบ 1 ปีครับสำหรับน้องหอมแดงเป็นชื่อที่ได้มาจากการเปิดให้คนทั่วไปได้ร่วมโหวตตั้งชื่อผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งได้มีกลุ่มเด็กเยาวชนตลอดจนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศต่างสนใจร่วมโหวตถึง 52,045 โหวตจากทั้งหมดที่ได้ร่วมโหวต 83,931 คนนะครับขณะเดียวกันนับเป็นความปลาบปลื้มและต่างน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างยิ่งเมื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระราชทานชื่อให้น้องเช่นกันนะครับว่าน้องสาวศรีอันมีความหมายว่าสาวสวยเมืองศรีสะเกษมาวันนี้ครับน้องหอมแดงอายุครบ 12 เดือนหรือว่า 1 ปีแล้วพบว่ามีรูปร่างโตขึ้นอย่างชัดเจนแต่ยังคงกินนมแม่อยู่นะครับรูปร่างก็ค่อนข้างตุ้ยนุ้ยกินเก่งชอบลงแช่น้ำถือได้ว่าเป็นขวัญใจของเด็กๆตลอดจนนักท่องเที่ยวต่างสนใจเข้ามาชื่นชมความน่ารักของน้องหอมแดงอย่างใกล้ชิดทุกวันสวนสัตว์ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นตามมานะครับจึงทำให้มีทุนจัดซื้ออาหารเพิ่มเติมให้สัตว์ต่างๆภายในสวนสัตว์ศรีสะเกษอีกด้วยโดยอัตราค่าเข้าชมครับผู้ใหญ่ 35 บาทเด็ก 10 บาทเท่านั้นเองผู้ที่สนใจที่อยากจะเข้าชื่นชมความน่ารักความตุ้ยนุ้ยของน้องหอมแดงต้องมาเป็นครอบครัวหรือหมู่คณะใหญ่จะอบอุ่นมากๆครับแถมบรรยากาศภายในร่มรื่นเย็นสบาย จิตรภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยราสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน